ดีจ้า
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่
สาวบ้านนาจ้า
จ้า
ค่ะ
เป็นจังได้
ค่ะ
ทางนั้นสำบายดีบ่
สำบายดี
สำบายดี
ฝนตกอยู่ได้ทางนู้นฝนตกบ่
ตกอยู่จ้าสงสัยพายุเข้าจ้ะแม่อันตกสองมื้อติดแล้ว
โอ้
ตกหยุดตกหยุดย้อยๆเบิดมื้อจ้ะแม่
บ่ อืมคือกันทั้งนี้คือกันตกขนาดตกถึงมือ
หนูหนูคิดว่านั่นพายุเข้าจ้ะแม่
<laughs> จ้า อ่าแม่นอยู่
อืมจ้ะ
สงสัย
ค่ะ
เนาะ
แม่มื้อนี้มือมือรวยมือเฮงมือปังเลยได้แม่
ค่ะ ค่ะ เออแม่นแม่นแม่นมือรวยมือเฮงแล้วมื้อนี้ อ้าว
ท้ายเป็นบ่แม่
จ้าจ้าเบิดแล้วบัดนี้
เบิดแล้วบ่มีเหลือแล้วแม่นบ่เบิดลิ้นแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ
จ้า
ค่ะแม่สิให้อันนี้สาวบ้านนาแม่ยังบ่ทันได้ให้
จ้า
ล่างมั้งเออแม่ยังบ่ทันได้ให้ล่าง
แม่นค่ะแม่
อ่า เนาะ
จ้า
กระบนก็มีเพิ่มอยู่หน่อยนึงบนก็ได้มีหน่อยนึง
ค่ะแม่ได้จ้า
จ้า จ้าจ้าค่ะ เอาเลยบ่
เอาเลยแม่งวดวันที่หนึ่งกันยาจ้ะแม่โค้งสุดท้ายจ้า
เนาะ จ้า เออ บนเด้อ
ค่ะ
บนนะแม่เพิ่มบนนะแม่เพิ่มคู่โต๊ด
จ้าแม่
คู่โต๊ดนะมีสามกับเก้า
คู่โต๊ดมีสามกับเก้าจ้า
แล้วก็จับห้าหกเจ็ดใส่
ห้า
จับห้าหกเจ็ดใส่
หก เจ็ดใส่กันจ้า
อ่ามันจะเป็นสามตัว
จ้าแม่
แต่แม่แม่จับแม่จับเก้าสามเจ็ด
เก้าสามเจ็ด
อืมถ้าใครบอกจับเอา
จ้า
จ้า จ้า ได้ปะ
เก้าสามเจ็ดเม็ดเดียวบ่แม่
อ่าคันเพิ่นบ่มักเพิ่นก็จับแต่หลักร้อยของแม่ที่เคยให้ไปแล้วนะใส่ก็ได้
จ้า จ้าแม่
แล้วก็อ่าค่ะ แล้วก็ล่างบัดนี้
ล่างจ้า
แม่ให้แล้วยังล่างหรือยังบ่ได้ให้
แม่ยังไม่ให้ล่างจ้ะแม่ให้แตะบนมา
บ่
จ้า
อ๋อล่าง ล่างอะศูนย์กับห้า
ล่างศูนย์กับห้าเนาะ
เน้นศูนย์วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์
อ่าหลักสิบ
หลักสิบ
ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสอง
หลักหน่วย
หลักหน่วย
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ด
อ่าจับคู่
จ้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
เน้นศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ด
เน้นศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดสองหางจ้า
อ่า อ่า
อืมจ้าอันถ้าแม่นว่าผู้ใดบ่มักที่แม่จับให้ก็เบิ่งที่แม่ลงให้หลักสิบหลักหน่วยเนาะแม่เนาะ
อ่า แม่น อ่าค่ะเป็นหลักสิบหลักหน่วย
จ้า
แล้วก็ไอเนี่ย
จ้า
ที่แม่อะไรยังก็ ที่รักบทน่ะ
จ้า
อ่าเพิ่นจับเอากับเพิ่นมามักน่ะ
จ้า
มันจะเป็นสามโตค่ะ มันเป็นคู่โต๊ดสามกับ เก้าอ่ะ มันจะเป็นคู่โต๊ด
จ้าคู่โต๊ดนี่สามกับเก้าเนาะ
อ่าค่ะ
จ้าตุ
แม่วิ่งวิ่งนะแม่วิ่งตามเด้อบน
จ้า วิ่งสามบนจ้า
โค้งสุดท้าย
ค่ะ อันนี้โค้งสุดท้ายแต่ว่าอันอันเดิมก็ให้จอบเบิ่งนำแน่แม่นบ่จ้ะแม่
พร้อมเบิ่งนะพร้อมเดิมก็ได้
จ้ะตะ
อันนี้คือมาเพิ่มมาเพิ่มเติม
ค่ะคือ
เพิ่มเติมหน่อยนึงจ้า
ค่ะ เพิ่มเติมโค้งสุดท้ายแต่ว่าเลขวิ่งแม่นี่บ่มีหลุดดอก ผู้ใดสายแล่นแล่นเอาโลด
นั่นแหละที่มีเจ็ดหกห้าน่ะ
จ้าเจ็ดหกห้านี่สามตัวนี่จังไดก็บ่ขาดทุน
นั่นแหละ จ้า จ้าเอาสามไปจับใส่น้ำแน่
อืม จ้าแม่ แต่ว่างวดนี้สามมาแฮงคักเด้จ้า
จ้า จ้า
อืมแม่ฝันหยังบ่จ้า
โอ้ฝันเลยแม่น่ะมิแต่ นอนสลบสไลด์บ่ละฝัน
โอ้ บ่ค่อยฝันเนาะจ้าเนาะค่ะ แต่ว่าสูตรหวยคำนวณก็บ่พลาดบ่แพ้ไผดอก
ค่ะ
จ้าแม่
ค่ะค่ะ
จ้า
ค่ะ
ก็ตามนี้เนาะโค้งสุดท้ายก็ตามนี้คันผู้ใดมักชุดใดค่อยจัดเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะเอาแม่ฝากหยังถึงพี่น้องเนี่ยจ้าโค้งสุดท้ายแล้ว
ขอให้พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรง ค่ะขอให้ถูกหวย
จ้า
รวยๆเฮงๆปังๆเด้อมื้อนี้นะ
สาธุสาธุขอบคุณหลายค่ะแม่สำหรับแนวทางขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสาบนาจะสรุปตัวเลขแม่นครพนมให้ฟังอีกเทียหนึ่งเด้อจ้าคุณแม่มาโทรโทรมาด่วนโค้งสุดท้ายพี่น้องจ้ามาเพิ่มเติมเว้าสู่ฟังเนาะ แล้วก็เพิ่มเติมเลขล่างมานำแล้วก็เน้นๆให้นำจ้า ย้ำเด้อพี่น้องสูตรหวยคำนวณของคุณแม่นครพนมเป็นแค่แนวทางเลขวิ่งเพิ่นนี่บ่มีหลุดสายวิ่งสายรูดจัดหลุดจ้า เพิ่นเพิ่มเติมเด้อค่ะโค้งสุดท้ายบนนี่เพิ่นเพิ่มคู่โต๊ดมาเพิ่นให้หลักมาคือ สามกับเก้านี่เพิ่มมา แล้วก็โตประกบก็คือห้าหกเจ็ดเพิ่นประกบให้เม็ดเดียวคือเก้าสามเจ็ดจ้า หรือว่าผู้ใดบ่มัก สำหรับตัวที่เพิ่นเพิ่มเติมให้สามารถจับวินเอาได้เลยค่ะอ่าตัวตั้งหลักก็มีสามกับเก้าตัวประกบก็คือห้าหกเจ็ดเด้อค่ะก็ตามนั้น สำหรับเลขล่างเพิ่นให้เด่นมีศูนย์กับห้าแต่เพิ่นให้วิ่งศูนย์ตัวเดียวโคโลแคนแคนจ้า หลักสิบ มีศูนย์มีหนึ่งมีสอง หลักหน่วยมีห้ามีหกมีเจ็ดจ้าให้จับประกบเอา เพิ่นประกบให้สามคู่จ้าศูนย์ห้าศูนย์หกและศูนย์เจ็ด แต่ทางคุณแม่เพิ่นให้เน้นๆคือศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดจ้า มักบ่พี่น้อง มักกะค่อยจัดเด้อค่ะขัดกะเลื่อนผ่าน สำหรับที่คุณแม่ปล่อยมาตาต้องวดเดี๋ยวสาบนาจะทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งจ้า บนเด้อค่ะวิ่งมีหกมีเจ็ดมีหกมีห้านี่คือเด่นเลยจ้ะหลักร้อยมีหนึ่งมีศูนย์มีเก้ามีเจ็ด หลักสิบมีหกมีเจ็ดมีศูนย์จ้า หลักหน่วยมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดเลขวิ่งเทิงๆนี่เพิ่นสิให้มีเจ็ดมีหกมีห้าเด้อพี่น้องจ๋า สำหรับเลขจับคู่มีหกห้าเจ็ดห้าศูนย์ห้าศูนย์หกและศูนย์เจ็ดจ้า เพิ่นบอกว่าถ้ามาเบิ้ลให้กันไว้หกหกและเจ็ดเจ็ด สำหรับเลขสามตัว เจ็ดหกห้า เจ็ดเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งหกห้า ศูนย์หกห้าและศูนย์เจ็ดห้าจ้า เพิ่นกะเน้นให้คือเจ็ดหกห้าเด้อพี่น้องสำหรับอันนี้ต่องวดจ้า โค้งสุดท้ายกับต่องวดสาบนากันนำมาเว้ามาฝากมาตอนเลี้ยว กะพิจารณาเบิ่งค่ะมักตัวใดก็ค่อยจัดเด้อพี่น้องจ้าเลขบ่ออกหลายตัวดอกจ้าออกบนเป็นบนลางเป็นลางกะพิจารณาหรือว่านำไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งว่าตรงกันบ่ค่ะ อันนี้ก็เป็นสูตรหวยคำนวณเป็นงวดแรกเนาะค่ะทั้งคุณแม่นครพนมเพิ่นได้มาแบ่งปัน มักคลิปนี้อย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่จ้า งวดนี้เป็นหวยสัญจรเนาะค่ะพิจารณาเบิ่งก่อนก่อนสินำไปลงทุนเด้อพี่น้องจ้า บ่มีไผรู้ว่าหวยสัญจรมันสิออกลักษณะใด ค่ะเหนือความคาดหมายบางทีเนาะค่ะขอให้อาจารย์ล็อกเพิ่นล็อกมาถือเลขเฮาเด้อพี่น้องจ้าสิได้มีเฮงมีปังมีดังมีรวยนำกันเนาะค่ะเนาะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงสูงเด้อพี่น้องอย่าสลงทุนเกินกำลังเจ้าของมีร้อยหนึ่งซื้อจักห้าบาทนั่นค่ะเนาะค่ะเนาะเอาค่ะคลิปนี้ค่ะในวันวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกสาบานาก็ขอพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คน ถูกหวยรวยเงินน้ำกันสู่คู่สู่คนเงินไหลกองท้องไหลเข่าสาธุสาธุบุญใดๆที่สาบานาเฮ็ดมาให้หนุนดวงหนุนโชคหนุนราบหนุนรวย เอฟ ซี แฟนช่องสู่คู่สู่คนคลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ